สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัชระใจบุญ อยู่ชั้นม 2/22 เลขที่4 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องศึกบางระจันครับ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายก่อนที่ไทยจะเสียกรุงครั้งที่สอง ในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าเอกทัต เนเมียวสีหบดีแม่ทัพของพม่าได้ยกทัพเข้ามาตั้งค่ายอยู่ที่เมืองวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง ได้สั่งให้ทหารพม่าออกปล้นทรัพย์สินเงินทองและเสบียงอาหารจากชาวบ้าน หญิงสาวชาวบ้านถูกทหารพม่าข่มเหงรังแก คนไทยเดือดร้อนและเจ็บแค้นมากจึงชักชวนชาวบ้านให้ต่อสู้กับพม่า มีหัวหน้าคนไทย6คน คือ นายแท่น นายโชติ นายอิน นายเมือง นายดอก นายทองแก้ว ได้ออกอุบายหลอกลวงพม่าไปฆ่าตายหลายครั้ง จากนั้นพากันหลบหนีไปหาพระอาจารย์ธรรมโชติที่วัดเขาบางนางบวช เมืองสุพรรณบุรี ท่านเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านบางระจันในวิชาอาคมของท่านพระอาจารย์ธรรมโชติได้แจกผ้าประเจียดลงยันต์คาถาอาคมแก่ชายฉกรรจ์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ มีชาวบ้านที่กล้าหาญติดตามมาด้วยประมาณ 400 คน มีบุคคลสำคัญที่เป็นหัวหน้าเพิ่มขึ้นอีก 5 คน คือ ขุนสัน นายจันหนวดเขี้ยว นายทองเหม็น นายทองแสงใหญ่ และพันเรือง ช่วยกันตั้งค่ายบางระจันขึ้นต่อสู้และขัดขวางการรุกรานของพม่า เนเมียวสีหบดีแม่ทัพพม่าทราบว่าชาวบ้านบางระจันซ่องสุมผู้คนเตรียมอาวุธไว้พร้อมมือ และคอยดักทำร้ายทหารพม่าอยู่เนืองๆ จึงคิดที่จะกำจัดชาวบ้านบางระจันให้สิ้นด้วยเกรงว่าหากปล่อยทิ้งไว้ จะเป็นอุปสรรคต่อการยกทัพไปตีกรุงศรีอยุธยา แต่เนเมียวสีหบดีประมาทฝีมือคนไทยด้วยเห็นว่าเป็นชาวบ้านกลุ่มเล็กๆ คงจะไม่มีพิษสงมากนัก จึงส่งทหารจำนวนไม่มากนักออกไปปราบปราม แต่ทุกครั้งทหารพม่าถูกคนไทยฆ่าตายเสียเกือบหมด รวมแล้วพม่าส่งทหารเข้ามาปราบถึง7ครั้ง จนครั้งที่8จึงสามารถเอาชนะได้ ซึ่งครั้งที่1 งาจุนวุ่นเป็นหัวหน้าคุมกำลังทหารไป500คน แต่ถูกชาวบ้านบางระจันโจมตีจนทหารพม่าบาดเจ็บล้มตาย ครั้งที่2 เยกินวุ่นเป็นหัวหน้าคุมกำลังทหารไป800คน แต่ถูกคนไทยที่มีจิตใจฮึกเหิมว่าเคยรบชนะพม่ามาแล้ว ยกกำลังออกมาไล่ฆ่าฟัน ครั้งที่3 ติงจาโบเป็นหัวหน้าคุมกำลังทหาร900คน แต่ถูกชาวบ้านบางระจันไล่ฆ่าฟันล้มตายและทิ้งอาวุธไว้เป็นจำนวนมาก ครั้งที่4 เนเมียวสีหบดีเริ่มรู้ว่าชาวบางระจันไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาที่ไร้ฝีมือ ดังนั้นจึงให้สุรินทร์จอข้องเป็นหัวหน้าคุมกำลังทหาร 1,000 คนหวังจะปราบให้สำเร็จ ชาวบ้านบางระจันรู้ว่าฝ่ายตนเป็นเรือรองเรื่องกำลังคน จึงออกอุบายแบ่งกำลังเป็น3ทางและยกตีพร้อมๆกัน สุรินทร์จอข้องหัวหน้าตายในที่รบ นายแท่นหัวหน้าค่ายบางระจันถูกยิงที่หัวเข่า ครั้งที่5 เนเมียวสีหบดีแต่งตั้งให้แยจออากาเป็นหัวหน้ายกทัพมาตีไทย แต่ก็พ่ายแพ้กลับไป ครั้งที่6 จิกแกเป็นหัวหน้ายกทัพมาตีไทย แต่ถูกไทยตีแตกกลับไปอีก ครั้งที่7 เนเมียวสีหบดีรู้สึกครั่นครามในฝีมือของคนไทยว่าทั้งที่มีกำลังและอาวุธน้อยกว่า แต่ก็สามารถตอบโต้พม่ากลับมาได้ทุกครั้ง จึงได้คัดเลือกทหารฝีมือดีประมาณ 1,000 คนเศษ จัดให้อากาปันคยีเป็นหัวหน้าคุมพลไปปราบปราม ฝ่ายไทยมีนายจันหนวดเขี้ยวเป็นหัวหน้าเข้าต่อสู้กับทหารพม่าจนอากาปันคยีตายในที่รบ <coughs> เนเมียวสีหบดีแม่ทัพพม่ารู้สึกโมโหและแค้นใจมากที่ไม่สามารถกำจัดคนไทยในกลุ่มได้ แต่กลับต้องสูญเสียไพร่พลและนายทหารฝีมือดีไปในการรบหลายนาย จึงคิดว่าหากปล่อยไว้เกรงจะเป็นอุปสรรคเข้าตีอยุธยา จึงคิดจะกำจัดให้ราบคาบในขณะนั้น สุกี้พระนายกองซึ่งเป็นนายทหารมอญฝีมือดี เฉลียวฉลาด มีฝีมือในการรบ เคยเข้ามาอยู่ในเมืองไทย และรู้จักนิสัยคนไทยดี ได้รับอาสาเป็นแม่ทัพยกเข้ามาปราบปรามชาวบ้านบางระจัน สุกี้พระนายกองรู้ว่าคนไทยเป็นคนกล้าหาญ เด็ดเดี่ยว และรู้ลู่ทางดี หากตนยกทัพเข้ามาตีซึ่งหน้าจะไม่สามารถเอาชนะได้ ดังนั้นสุกี้พระนายกองจึงวางแผนการรบและเดินทัพด้วยความสุขุมไม่รีบร้อน พอถึงบ้านบางระจันก็รีบสร้างค่ายทันที ใช้วิธีออกตีนอกค่ายและถอยกลับเข้ามาสู้ในค่ายใหม่ ชาวบ้านบางระจันพยายามตีเข้าค่ายหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ นายทองเหม็นขี่กระบือเข้าตีค่ายพม่าก็ถูกพม่าฆ่าตาย นายแท่น ขุนสัน และนายจันหนวดเขี้ยวกำลังสำคัญของไทยล้วนแต่ต้องตายในสนามรบทั้งสิ้น ชาวบ้านต่างขวัญเสียที่เห็นหัวหน้าของตนต้องล้มตายทีละคนสองคน จึงขอปืนใหญ่จากทางกรุงศรีอยุธยามาตอบโต้กับฝ่ายพม่า แต่ทางกรุงศรีอยุธยาไม่ส่งมาให้อ้างว่ากลัวพม่าจะมาแย่งชิงระหว่างทาง แต่ได้ส่งพระยารัตนทิเบศรมาช่วยหล่อปืนที่บ้านบางระจัน ชาวบ้านช่วยกันเรี่ยไรเครื่องทองเหลืองจนสามารถหล่อปืนใหญ่ได้2กระบอก แต่ปืนใหญ่แตกร้าวใช้การไม่ได้ พม่าเห็นคนไทยอ่อนล้าจึงถือโอกาสเข้าตีบ้านบางระจันแตกเมื่อเดือน 8 พ.ศ. 2309 รวมเวลาต่อสู้กับพม่านานถึง 5 เดือน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ